หากตอนนี้คุณกำลังพบเจอปัญหา
เคยใส่ฟันปลอมมาก่อน ทีนี้ฟันปลอมใส่แล้วไม่สะดวก
เคี้ยวอาหารนะคะ มันชอบไปติดใต้ฟันปลอมที่เราใส่ แล้วมันจะเจ็บ ทานอะไรไม่ค่อยได้
ไม่เคยมีฟันแท้เลยค่ะ หมายถึงว่าเป็นฟันน้ำนมปั๊บมันก็กลายมาเป็นฟันปลอมเลย
ว่ามีปัญหาเหงือกร่น
โรคฟันผุครับ ปวดฟันเรื่อยๆ
ไม่ว่าฟันธรรมชาติจะเดินน้อย ฟันโยก ฟันติดเชื้อ มีปัญหาโรคเหงือก ฟันปลอมหลวมไม่พอดี มีปัญหาด้านการบดเคี้ยว รากเทียมทั้งขากรรไกรคือคำตอบ ช่วยสร้างรอยยิ้มใหม่ได้ คล้ายฟันธรรมชาติมากที่สุด ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่น รากเทียมทั้งขากรรไกร ครบจบในราคาเดียว
ได้ทำรากฟันเทียมนี่แบบรู้งี้พี่ทำตั้งนานแล้ว จะยิ้มจะอะไรเงี้ยมันแบบมั่นใจในตัวเอง
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกดีมากไม่มีเจ็บเลย อยากทำมาทำได้เลยนะคะ คุณหมอเก่งมากทำแล้วรับรองได้ว่าไม่ผิดหวัง
โปรโมชั่นรากเทียมทั้งขากรรไกรรวมครบจบในราคาเดียวเพียง 89,000 บาท รับเพียง 4 เคสเท่านั้นสำหรับราคานี้รวมทุกอย่างแล้ว รากเทียม 4 ตัว สะพานฟันชั่วคราวอะคริลิก สะพานฟันตัวจริงเซรามิก เอ็กซเรย์ทั้งปาก เอ็กซเรย์3มิติ CT สแกน ค่าปลอดเชื้อเครื่องมือ ค่าปรึกษา ค่าปลูกกระดูก ค่ายกไซนัส ค่าถอนฟัน ค่ายา และค่าเจาะเลือด